ขาตั้งหัก ตก <laughs> ตกค่ำซะก่อนจังออกให้ติ จ้า คุณชวีวันนาหนองขามกำลังรับชมจ้า ไลฟ์ 2-3 วันมาแล้วแหละ มีแต่ฝนทุกเที่ยว เสียง ดูเวลาได้เหลือเท่าไหร่ เวลาก็เหลือเยอะอยู่ ฝนตกยายเสาไม่มีเพื่อนคุยเลย โอ้ <laughs> ฝนตกไร สิริ สิริยูนสูงเนิน กำลังรับชม 5 โมงเช้ายายเสาก็บ่ได้ไลฟ์เนาะ วันนี้ 2 ทุ่มยายเสาก็บ่ได้ไลฟ์ ได้ปุ๋ยดีก็ลูกใหญ่ สุขใจแล้วจ้า พี่สงวนพันมาศ สวัสดีทักทายคุณชวี ยายเสาก็บ่คันได้มีเคล็ดลับอิหยังแนะนำดีๆ เนาะ <laughs> ยายเสาก็ ไปแป๊บเดียว ไปให้เขาดูว่าพร้อมเพย์อะไรนี่แหละ ของตาหนูไม่ใช่ของยายเสาหรอก ยายเสาไม่มีอะไร <laughs> เห็นตลอด <laughs> เอ้า บ่ไลฟ์สดสิเห็นญาติพี่น้องติเนาะ กำลังรับชม จ้า สวัสดีจ้า แวะทักทายเข้าบ้านได้ด้วยจ้า ไปแป๊บเดียว ไปให้เขาดูว่าพร้อมเพย์อะไรนี่แหละ ของตาหนูไม่ใช่ของยายเสาหรอก ยายเสาไม่มีอะไร <laughs> กด ดีใจหลายๆ อบอุ่นจ้า โอ้ย เสียงมาแล้ว มะนาวเป็นยา เฮ็ดนาหลาย โอ้ย ยายเสาเปิดไฟก่อน มันเป็นมืดมืด ไล่ 2-3 วันมาแล้วแหละ มีแต่ฝนทุกเที่ยว เสียงตาถึงจะกลับ บ้านป้ากรน้ำท่วมบ่จ้า ใจขอบคุณพ่อใหญ่มา ที่อนุญาตให้ยายเสาไลฟ์ 60 นา ดันเพื่อนๆ มาให้ยายเสาเนาะ ทุกคนรอบห้องค่ะ พี่จุลินบอก สวัสดีทุกคนรอบห้อง ชม สิหาลงคลิปเอาบ่สนอกไลฟ์สดคือยากแท้ซั่นดอก <laughs> ยายสาวตกข่าว เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจอันผู้ ยายสาวก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ที่แวะมาให้ หัด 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 สำลีสหัสสา อำนาจเฮ็ดตั้งเป็นร้อยไร่ ทำท่าว่าเห็นว่ามันแล้งเหรอ <laughs> ได้ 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 อร่อยนะคะ คุณสงวนพันมาศเพิ่นทัก สิทธิพร อ่านว่าจั่งใดอีก โอ้ย ไอ้ยะสะ เคล็ดลับแนวใดน้อ จั่งค่อยสิได้เรียนจบ อร่อยนะคะ ดีครับ สิทธิพร อ่านว่าจั่งใดอีก โอ้ย ไอ้ยะสะ สวัสดีค่ะ คุณสนั่นดอกบัว คุณสนั่นเพิ่นกะ หัด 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 สำลีสหัสสา กล้วยสุกงอมพอกินแล้วจ้า หรือยังคะคุณจุรินทร์แสนสุข ปกรณ์ชัยชนะ ปกรณ์ชัยชนะ สวัสดีครับ <laughs> งามดีคักกะเนาะ คันบ่แล้งทางนั้น โอ้ ที่เนาะจ้า ขอบคุณเป็นอย่างสูงจ้า มองเห็นให้ยายเสานะเด้อ ดันเพื่อนมาให้ยายเสานะจ้ะ